สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยนะคะทุกท่าน วันนี้นะคะเจจะพา เอฟ ซี มารับชมแนวทางลาวสตาร์นะคะทุกคนวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะทุกคนค่ะ วันเสาร์นะคะทุกคน ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะคำเตือนค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ เอฟ ซี ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ เอฟ ซี ได้รับชมนี้ก็คือ เป็นการเจาะเด่นวิ่งรูดนะคะทุกท่าน ถ้าสมมุติว่า เอฟ ซี ไม่ชอบนะคะ ตัวเด่นที่ใจวางไว้ให้ก็ให้ เอฟ ซี พิจารณาเลขเด่นประจำวันที่ท้ายคลิปได้นะคะ เลขเด่นประจำวันมีเข้ามีหลุดเหมือนกันทุกวัน แต่ว่า เอฟ ซี จะสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวัน ทุกคนค่ะเมื่อวานนี้ใจไม่ได้ลงให้นะคะสำหรับลาวสตาร์นะคะ ใจไม่ได้ลงในช่องนะคะ มันหลุดหลายวัน ก็เลยพักใจนิดหน่อยนะคะ ทุกคนค่ะทุกคนสถิติมีเข้ามีหลุดนะคะ ใจไม่ได้ทำให้เข้าทุกวัน ใจก็ไม่ได้ทำให้หลุดทุกวันนะคะ ก่อนจะพิมพ์อะไรขอให้ เอฟ ซี ทุกคนมีสติในการพิมพ์นะคะ ใจก็ไม่ได้ได้อะไรมากมายเนาะค่ะทุกคน อ่า ก็ถือว่าถ้าใครชอบก็ตามใจ ถ้าใครไม่ชอบก็สามารถเลื่อนผ่านใจได้หรือเลิกกดติดตาม เลิกติดตามใจได้ใจไม่ว่านะคะ ใจขอคนที่ อ่า รับได้ในวันที่เข้าในวันที่หลุดและในวันที่ให้กำลังใจกันเท่านั้นนะคะ ใจไม่ได้ต้องการอะไรมากมายจากทุกคนเลยจริงๆ ใจขอแค่นี้นะคะทุกคน สำหรับวันที่ ยี่สิบ นะคะ ใจให้เด่นอยู่ที่หนึ่งและศูนย์ใจลงในกลุ่มเหมือนเดิม แต่ใจไม่ได้ลงในช่องนะคะ มาศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ มาสองเด้งเข้าคู่ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ นะคะทุกคนในกลุ่มใจก็ลงให้ เอฟ ซี เหมือนเดิม เอฟ ซี รับได้นะคะ ในวันที่หลุดท่านก็รับได้กันทุกคนนะคะ ใจก็เลยลงให้ แต่ว่าใจก็เลยมาลงให้ในช่อง เพราะว่ามี เอฟ ซี บางท่านท่านก็ขอมานะคะว่าท่านอยากได้ลงให้ท่านหน่อยนะคะ คนที่ดีก็มีก็มีมากมายนะคะ ทุกคนสมมุติว่า หนึ่งพัน คนจะมีมาหนึ่งคนนะคะ ทุกคนสำหรับกำลังใจที่แย่นะคะ ทุกคนค่ะแต่บางครั้งใจก็รับได้บางครั้งใจก็ใจแป้วนิดหน่อยว่าเรามาทำอะไรตรงนี้เรามาทำเพื่ออะไรนะคะ ทุกคนเกิดคำถามในใจตัวเอง คลิปนี้ก็อาจจะยาวหน่อยต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ สำหรับวันที่ยี่สิบเอ็ดนะคะจากที่ใจคำนวณตัวเด่นได้ใจได้มาเด่นได้เจ็ดและหกทุกคนถ้าชอบทุกคนตามใจได้ถ้าไม่ชอบทุกคนผ่านนะคะสถิติมีเข้ามีหลุด เจ็ดค่ะทุกคนค่ะเจ็ดแปดแปดเจ็ด เจ็ดสองสองเจ็ด เจ็ดหกหกเจ็ด เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดเมื่อวานนี้สถิติเลขศูนย์มาเยอะมากเจ็ดศูนย์ใจไม่ได้จับให้ถ้าทุกคนชอบตามนะคะเพราะว่าเมื่อวานนี้มาแล้วศูนย์เจ็ดเนาะพี่น้อง หกนะคะทุกคนค่ะหกห้าห้าหก หกศูนย์ศูนย์หก หกแปดแปดหก หกหนึ่งหนึ่งหกนะคะ เอฟ ซี ขาคู่ตัวเด่นวันนี้ก็คือเจ็ดหกหกเจ็ดนะคะ คู่ที่ใจชอบหนึ่งคู่ใจมักหกหนึ่งหนึ่งหกพี่น้อง ถ้าพี่น้องมักตามใจพี่น้องสามารถตามได้ถ้าพี่น้องบ่มักก็ชอบให้พี่น้องเลื่อนผ่านได้ สถิติมีเข้ามีหลุดทุกวันไม่ได้เข้าทุกวันแล้วก็ไม่ได้หลุดทุกวันนะคะ สำหรับเลขเด่นประจำวันเสาร์อยู่ที่เจ็ดกับสองเบิ้ลประจำวันคือเจ็ดเจ็ดและสองสองนะคะ เอฟ ซี ขา เลขเจ็ดกับเลขสอง เอฟ ซี สามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันเรามาดูคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันค่ะ ตัวเด่นอยู่ที่เจ็ดและหกเด่นประจำวันเจ็ดและสองเป็นเจ็ดเจ็ดเจ็ดสอง ติดเลขเด่นประจำวันเลขเบิ้ลประจำวันอยู่ตรงนี้ใครชอบตามนะคะหกค่ะ หกเจ็ดเจ็ดหกหกสองสองหกหกเจ็ดเจ็ดหกเป็นคู่ตัวเด่นหกสองสองหกใจไม่ได้จับคู่ให้ถ้าจะถ้าชอบตามนะคะส่วนเจ็ดแปดแปดเจ็ด เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ด หกห้าห้าหก หกศูนย์ศูนย์หก หกแปดแปดหกใจหาความน่าจะเป็นวางไว้ให้ถ้าชอบตามค่ะทุกคนไม่ชอบผ่านค่ะ สำหรับแนวทางลาวสตาร์วันที่ยี่สิบเอ็ดมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดวันเสาร์ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้นะคะ ขอขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ เอฟ ซี ทุกๆท่านมอบให้สำหรับวันนี้ใจขอให้ เอฟ ซี โชคดีนะคะ โชคๆมันๆกันสุขุสุขคนเด้อพี่น้องเด้อสวัสดีค่ะ